สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครับ
ับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pakhe Channel แนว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  วันนี้มีเรื่องอวด มาไหมนะ
ทำไม
มันจะมาไหมนะฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
มาไหม
นี่แหละ
เอ้
เออ
ในที่สุดก็มา
ยเห็นนะ
เวลาต้องทำกลางจอเหรอพี่ปอน
ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ๆมันก็มา
เออ
คืออย่างนี้ทุกคนวันนี้เราก็นะ มันมี เรื่องราวเล็กๆน้อยๆมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอันเนี้ยมันจะต้องเป็นอะไรนะ เป็น Official Trailer ป่ะ
ใช่แล้ว
ถูกต้องครับ
Official Trailer ครับ
ใช่ไหมของวันดีวิทยา แล้วแฟนพี่เล่นเนี่ย
อืม
พี่ก็เลยต้องมาดูหน่อย
แฟนคนที่เท่าไหร่
คนไหน
<laughs> แรงมากมีคนไหนบ้างล่ะ มีคนที่เท่าไหร่บ้างล่ะ น้องอินสารินไง
อ่าที่เล่นคุณหมีปาฏิหาริย์ปะ
อื ม
ใช่คุณหมีปฏิหารเล่นคุณหมีปฏิหารมาน้องอินน่ารักมากอะไรเงี้ยแล้วก็มา
ใช่คือมีปาฏิหาริย์
แล้วตอนนั้นน่ะออฟจำได้ไหมออฟจำได้ไหมที่เราไปดูอันนี้กันมา GMM 2024วันดีวิทยา
โปรดอย่าถามนั่นเป็นเรื่องอดีต
ซึ่งมันเป็นแบบที่มันดูแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่สนุกสนุกนึกออกป่ะดูแล้วแบบว่าเป็นนักมวยกับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องแบบ
อ่ะอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
คุณแล้วนักมวยนักมวย
แล้วเนี่ยเขาถ่ายแล้วแล้วก็เสร็จแล้วไงแล้วเขาก็เลยมาทำแบบ
อ๋อ
ตัวนี้มา
นักมวยกับคุณหมอปะ
นักมวยกับคุณหมออย่างเงี้ย
อ
พี่ปอต้อีงเน้นแบบรายละเอียดให้ชัดเจนนะเพราะว่าน่าอาจจะคิดถึงเรื่องที่จอร์จเวอาร์เล่นก็ได้นะ
อ่ะอันนั้น
นั่นก็นักมวยเหมือนกันเออ
ใจเย็นก่อนอันนั้นเป็นแวมไพร์ นะอันนั้นแวมไพร์
เออ อะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้ เป็นคุณหมอกับนักมวยซึ่งแบบ
ไม่รู้แต่คุณหมอกับนักมวยนี่
แซบแซบแซบคือ
มัน นะมันแซ่บเนาะ
ในตั้งแต่ในตอนแบบเจม2024แล้วเนาะ part หนึ่งอ่ะมันก็แซบมากแล้วอ่ะอันนี้ก็เลยแล้วตอนนี้มาเป็นซีรีส์แล้ว เฮ้ยถ้างั้นเราไปดูกันก่อนไหม
รักษากันและกันหรอ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ก่อนจะไปขอโทษครับทุกคนครับขออนุญาตขอบพระคุณผู้มีพระคุณก่อนนะครับนั่นคือทุกคนนั่นเองนะครับที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับการกด
ครับ
subscribe และหัวใจแชร์รวมถึงการกดกระดิ่งและรู้ก่อนต่างๆนานาฝากด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอเค
คุณนะฮะ
เรียบร้อยแล้ว
มาจ้ะ
ถึงเวลาที่เราจะไปวันดีวิทยากันแล้วครับ
Reaction
วันดีนี่คืออะไรชื่อค่ายมวยอย่างนี้เหรอ
โอเค ชื่อหมอ
พี่เต๋อ
อุ้ยน่ารัก
เราก็รู้จักกันมา8 ปีแล้วนะพี่
8 ปีเลยเหรอ อุ้ยปอช
อืมปอด
ดีว่า
แม่ยุ้ยกลับมาได้แล้วนะ
ดีชอบพี่เต๋อนะครับ
พี่ ไม่ได้ชอบดีแบบนั้นนะ ดี จืดเกินไปสำหรับพี่อะ
อุ้ย
จืดเกินไปสำหรับพี่เกินไปสำหรับ
จืดเกินโอ้ย
แรงนะ
แรงมาก
คืนนี้กูจะแซ่บกูจะไม่เป็นไอ้จืดนั่นอีกต่อไปอ่ะ
ตามมาเพื่อ
ว้าย
จ่ายตังค์ให้ด้วย ไปรอข้างนอก
อุ้ย
เราสองคนมาเป็น friend with benefit กันปะ
แล้ว
อุ้ยน้องอิน
กติกาของเราคืออะไร
ง่ายๆเลย คือเราสองคนจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของกันและกัน
แต่ถ้าเรามาที่นี่บ่อยๆ คนจะไม่สงสัยใช่ปะ
หมอวันดีนี่ก็แย่จังเลยนะครับ ผู้ชายไม่รักก็ตั้งตัวเป็นศัตรู
ดูปากผมดีๆนะครับ ผมมีแฟน
โอ้โห
มึงไปสร้างข่าวหรือว่ามีแฟนแล้วเนี่ย มึงจะไปหาแฟนมาจากไหน
เรามาเป็นแฟนปลอมๆกันสัก4 เดือนได้ปะ
ไม่
เราจ้างนายก็ได้
อะ
ฮะ6 คอร์สเลยเหรอครับ
ไม่สอน เงินเราก็มีกลับไปเถอะปะ
ยักษ์แต่ถ้านายไม่ช่วยเราอ่ะ เราแพ้ทุนนี้แน่ๆนะ ทุนนี้มันสำคัญกับเรามากเลยนะ
เราจะยอมเป็นแฟนปลอมๆกับหมอถ้าใน 5 นาทีนี้ หมอต่อยเราได้หนึ่งหมัด
เอ้ยน้องอินน่ารักจังเลยอ่ะ
เนียนไปนะ
ว่าแบบนี้ไม่ใช่ละมั้งกูให้มึงไปหาหมอ เสือกหายไปเลย มึงคิดว่าเป็นแชมป์โลกมันง่ายนักเหรอวะ
เราสองคนต่างก็ต้องไปถึงเป้าหมายของแต่ละคน
เอ้ย
ฮัลโหล
<laughs>
แล้วดีรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์แบบนี้
ดีคงไม่รู้สึกอะไรกับมันมากมายครับ
พี่ยักษ์กับพี่หมอวันดีนี่ ยังไงกันเหรอ
ถามเลยดิ เรื่องแฟนปลอมๆทำไมต้องเป็นเรา
กูมีอาการคล้ายๆกับว่ากูหึงไอ้ยักษ์ว่ะ
กูว่าอย่างแรกเลยอะคือมึงหยุดใจตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่มันจะเจ็บไปมากกว่านี้
อุ้ย
กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ะว่ากูรู้สึกยังไงกับยักษ์ กูรู้แค่ว่ายักษ์คือคนเดียวนะเว้ย ที่ทำให้กูสบายใจได้
โอ้โหถ่ายหล่อมากเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย อุ้ย
เราแซ่บจริงๆใช่ปะ
<laughs>
นั่นดิ คนอย่างเราจะจืดได้ยังไงวะ
ติดตามชมวันดีวิทยา วันดีกู๊ดเดย์ทุกวันเสาร์เริ่มตอนแรก
มันดีกูเท
4 พฤษภาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 ดูย้อนหลังได้ที่วิวเวลา 4 ทุ่มครึ่ง
จบไวไปไหม3 นาที 9 วิอ่ะไวไปปะ
ไม่จริงๆ 3 นาที
ไวเกินไปรู้สึก
อืม
ถือว่าเยอะนะ
ว่าแบบดูไม่ทัน
อืมอะไรนะออฟ
มันถือว่ายาวนะปกติอ่ะหมายถึงว่า3 นาทีเนี่ยแต่ว่ามันก็ดูไม่ยาวนะ
หรอเอา trailer ใช่ไหม ใช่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 
เออ
ดูไม่ยาวดูสนุกอ่ะดู
ปกติ trailer ที่ดีต้อง10 ถึง20 นาทีนะลูก
หนังสั้นแล้วอันนั้นอ่ะ
อืม
<laughs> อ๋อ
เกาหลีนี่ได้2 EP เลยนะ
<laughs> ญี่ปุ่นจบตอนเลยนะ
เกาหลี2 EP เออ
เออ
เออ เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักมาก
ถ่ายหล่อมากถ่ายหล่อมากเอาดีๆก่อน ถ่ายนักแสดงหล่อมากอ่ะทุกคนอ่ะ
อืม
อืม
โอ้โห
ไม่รู้รู้แต่ละร้านตามาก <laughs> ดูไม่ทันเลย
<laughs>
น้องอินน่ารักมากอ่ะน่ารักแบบน่ารักมากฉันจะต้องแบบต้องทำใจแบบโอ้ยน้องอินอย่างเงี้ยดูแบบโอ้
โอ้โหเปล่งรัศมีแล้วครับแต่งรัศมีแล้ว
ก่อน
<laughs> พี่ปอนเปล่งพลังแล้ว
ก็เรียกว่าเก็บอาการไม่อยู่
เก็บอาการไม่อยู่
โอ้
น่ารักน่ะน่ารักแบบโอ้โหน้องอินน่ารักชิบหายอ่ะแล้วเกรทก็ดูแบบโอ้โห เสน่ห์ความเป็นผู้ชายเนาะมันล้นทะลักนะเนาะ
อืม
มวยด้วยนักมวยด้วย
อืมเล่นเป็นนักมวยอีกอะไรอีกโอ้โหแล้วแบบ แล้วดูผิวความผิวความงานผิวอะโอ้ตาย ฉันพูดเรื่องอะไรไม่ได้ละ <laughs> มันเข้าตาไปหมดเลยอ่ะ ดูแล้วรู้สึกแบบว่าโอเคเรื่องซีรีส์เรื่องนี้คือมาแบบ feel good แน่นอน
อืม
ดราม่าก็
อืม
น่าจะน้อยแบบปมแบบไม่น่าจะเป็นแบบปมใหญ่จัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน่าจะดูแล้วรู้สึกแบบว่าอยากมาให้แบบ ให้รอยยิ้มเหมือนเนอะมีความเซ็กซี่เบาๆให้ได้งุยได้แบบว่ามุดผ้าห่มกันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า
อืม
เออดูแล้วก็ น่าจะเป็นวันเสาร์ที่มีความสุขอ่ะ เออน่าจะเป็นเสาร์ที่แบบอย่างเงี้ย โอ้ฉันอยากเห็นเขาใส่แบบ ผ้าคาดเสือผ้าคาดตะกแตายกันจังเลย <laughs> น่ารักน่ารัก
อยากเป็นบริดเจตโจนส์ใส่ชุดกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ เออเออน่ารักอ่ะ ขู่แม่งแบบตายแล้วทำไงดีวะน่ารักจังเลยอ่ะ ไม่มีคำอื่นแล้วเนี่ยเอายังน่ารักจังเลยน่ารักแบบน่ารักอ่ะน้องอินน่ารักมากมาก
ไม่เคยเห็นอินมันเล่นอย่างนี้ด้วยมั้ย
เล่นแบบ comedy ป๊อปแนะอย่างงี้ใช่ไหมเออ
comedy จัดจัดอ่า อืม
มันก็เรื่องเก่าที่เราดูเนาะเรื่องก่อนมันก็เป็นดราม่าสุดๆเลยนะ
ทำดี ใช
อื่ม
ใช่ดูมีความแบบดราม่า
ดราม่าสุดๆเลย
ย้ายค่ายก็ต้องเปลี่ยนสไตล์ไปเลย
อืม อืมอืม
อืม
แต่มาก็ถือว่า landing ดีเลยนะมาลงเรื่องนี้แบบอูน่ารักเลยอ่ะคือแบบ อืมน่ารักอ่ะแล้วมาแน่เรือเนี้ย เรดอิน
มาแน่
<laughs>
ต้องมาแน่
ดู trailer เสร็จปุ๊บดูแน่
น่ารัก เออดูแล้วน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยทำน่ารักเหมือนโดนหมัดฮุกนะแบบ
เนาะ
เออดูแล้วแบบโดนหมัดฮุกมันจับจับจับฮุกมาเลยอะไรอย่าง
อืม
อืมอืมอืม
เงี้ยบอกเฮ้ยโดนโดนดูแล้ว แค่ดูก็อารมณ์ดีแล้วอะ
เออ
เออมีความรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่แค่ feel good มันดูแล้วเป็นหนังอารมณ์ดีอะ
เออเออ
แล้วจังหวะเนอะดนตรีอะดนตรีเขาก็มีแบบ จังหวะที่มันไม่ได้ beat เร็วเกินไปไม่ได้ช้าเกินไปแล้วมันไม่ comedy นะมันเป็น feel อารมณ์ดีฟังแล้วแบบ
มี
เออ
ไม่ป่งเชะป่งเชะป่งเชะอ่ะเออ
groove มี beat อะไรอย่างนี้
เออไม่ผงเชฟมันเหมือนแบบอารมณ์แบบว่าไปออกกำลังกายเบาๆเหงื่อแตกแล้วรู้สึกดีอ่ะเอออารมณ์ feel นั้นอะ
อ๋อเหรอนี่คือแอโรบิกหน้าโลตัสอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออประมาณนั้นน่ะเอ
เหรอ
แม้แต่มาแม้แต่เมื่อกี้มันเร่าร้อนมากเลยนะแม่นะมันเกินเอโรบิก
อ
เออ
แล้วแบบว่าคนนำแบบนี้ไง
นะแม่เออ
อ๋
อืม
ถูกไหมคนนำบนเวทีก็เต้นเพลินอะไรเงี้ยดูสึกหัวใจวายไปแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ไม่ทัน
อ อ่า เออ
<laughs>
เออ
ดีดีดีเพราะว่าการตัด trailer แบบ work มากคือจริงๆแล้วเพราะว่าพล็อตมัน work อยู่แล้วตั้งแต่แรกแหละอะเอานักมวยกับหมอมา
อืม
match กันก็ตอนแรกนึกว่าเออเป็นนักมวยกับหมอ in love กันเอาเปล่าไม่ใช่เอามาจับมาเป็น one night stand อีกเพราะอะไรเพราะต้องการที่จะแบบเธอมันจืดโอ้โห
อืม
เออ
ต้องการคนมัน
เจอคำนี้ ฆ่ากันเลยดีกว่าอย่างนี้ตบหัวแบบเจ็บมากนะ
เออ
คนดูด้วยอะไรอย่างนี้เออ แล้วก็เก็บป๊อปรู้สึกว่าแบบเออเขาเก็บไอเดียของความที่ เปิดเรื่องคือการแบบว่าต้องการเอาชนะผู้ชายคนนี้
ใช่
อ่าเพราะเธอมันจืดไปเรื่อยๆปุ๊บมาขมวดตอนท้ายอีกว่าเฮ้ย พูดว่าอะไรนะแบบฉันไม่จืดใช่ไหมอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
เออเออเออ
ฉันแซ่บใช่ไหม
อืม
แซ่บไหมใช่ไหม
เออเออ
ใช่
เออมันก็มีความรู้สึกว่า
อืม
มันซ้อนในซ้อนคือความจืดมันไม่จืดแล้วแถมมันแซ่บด้วยเพราะอะไรแบบอ่านักมวยนะเออสุดท้ายแล้วก็แบบอ่ะเราก็เห็นแหละไอ้พล็อตเรื่องมันไม่ได้อาจจะไม่มีอะไรมากก็แบบสุดท้ายก็หลงรักกันกับ one night stand ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแบบเออ แต่ถ่ายได้น่าดูถ่ายได้น่ารัก คือ product ดีนะอันดับแรกก็ต้องยอมรับอ่ะใช่ไหมถูกไหม casting มาเหมาะกับบทปุ๊บมันก็น่าดู แถม ภาพทั้งหมดอ่ะมันไม่มีอันไหนแทงตาคือแบบดูได้หมดมันกลมหมดเขาถ่ายมาได้ดีแสงก็แบบไม่ได้มีอะไรโดดแบบคือมันดูธรรมชาติมันดูเป็นมันเป็นไปกับเนื้อเรื่องบวกกับการเล่าที่จังหวะดนตรีที่แบบ เข้าถูกจังหวะตลอดอ่ะ
อืม
เออพอกำลังเริ่มแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ด beat เดียวกันเริ่มจะแบบเฮ้ยเยอะไปละตัดออกปุ๊บไปเล่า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 ปุ๊บอ่ะดนตรีโยนกลับเข้ามาอีกอะไรเงี้ยปอก็คิดว่าเฮ้ยเป็น trailer ที่ ดี ซื้อ แบบว่า อารมณ์แบบฉันไม่ได้ตั้งใจจะซื้ออะเดินแบบเดินห้างเพลินๆแล้วก็แบบรู้ตัวทีถือกลับมาเต็มแบบเต็มถุงอะไรเงี้ยเออ
<laughs>
ประมาณนี้อ่ะเตอร์บ้างสิคนอื่นบ้างสิ
เออ
ก็ดีเพลินชอบชอบมันตีหัวเข้าบ้างแต่แบบว่าวินาทีแรกถึงวินาทีสุดท้ายเนาะแล้วก็
อืม
อืม
ชอบที่แบบเรื่องเอาเรื่องความสัมพันธ์มาเล่นอะไรอย่างเงี้ย one night stand เป็นจะ one stand เป็น
เฟรนวิท
sandwich benefit อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ friend with
อืม
<laughs> เฟรนไม่แซนด์วิชว่ะ
benefit อะไรอย่างเงี้ย <laughs> สอง friends with benefit อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ภาพที่มันเขาตัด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 มาแบบค่อนข้างเล่าเรื่องแบบค่อนข้างจะรวดเร็วเนาะแล้วก็แบบว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยไม่รู้แก่หรือเปล่าก็อาจจะแก่ก็ได้แหละเพราะว่าพอมันเร็วๆปุ๊บเนี่ยดูไม่ทัน
อืม
ดูไม่ทันแต่ก็มีความรู้สึกว่าเออ ถึงไม่ดูไม่ทันแต่ก็ดูรู้เรื่องเข้าใจก็อาจจะแบบว่าเออนะที่มันเร็วๆเนี่ยจังหวะที่มันเร็วๆอาจจะทำให้ รู้สึกว่าเออมันมีอะไรที่มันซับซ้อนกันอยู่ในความสัมพันธ์ในตรงเนี้ยเหมือนกับภาพที่แบบว่าความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนอ่ะตัดชับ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 อะไรอย่างเงี้ยเออก็ให้ความรู้สึกว่ามันซับซ้อนดีความสัมพันธ์แบบนี้อะไรเงี้ยเออ ก็ ที่น่าดูคือมันเป็นก็เรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็น status ใหม่ของสังคมอะสมัยก่อนจะก็อาจจะมีแต่มันไม่ได้แบบว่าเปิดเผยขนาดนี้ไงว่าเออนะเป็น one night stand นะเป็น friend benefit นะมีการตกลงกันตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วลักษณะของ friend benefit เนี่ยก็ไม่เหมือนกับเป็นแค่กิ๊กเป็นคู่นอนเป็นอะไรต่างๆนานานี่นะมันมีความข้อละเอียดต่างๆนานาว่าเออรู้เรื่องเขาให้น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรกันแค่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมีอะไรมากมายอะไรตรงไม่มีการสานต่อในเรื่องอื่นไม่มีอารมณ์ทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าคนเราเนี่ยพอมันเจอกันนานๆมันรู้สึกนานๆเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะห้ามความรู้สึกนี้ได้เหรอใช่ไหม
อืม
แล้วก็นักมวยก็ของดีนะไม่ใช่ของไม่ดีนะนักมวยคนนี้เนี่ยเออ
อ่าแล้วเวลาต่อยเตยมันก็ถูกเนื้อต้องตัวนี้เออ
แล้วก็ต้องบอกว่า ใช่ไหมเออแล้วก็อย่างที่ป้าป้ารู้สึกว่าชอบ casting ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่าภาพของหมอเนี่ย น้องอินสารินเนี่ยผ่านแน่นอนสไตล์อย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยใช่เลยคุณหมอเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือกน้องชื่อเกรซใช่ไหม
เกรซ
ที่มาเล่นเป็นนักมวยอะไรอย่างเงี้ยคือหุ่นเขาอะมันเป็นหุ่นแบบนักมวยจริงๆอะเออคือเราทำให้เราเชื่อว่าเขาจะเป็นนักมวยที่เป็น
เกรซสกลใช่
ทีมชาติหรือไปเป็นระดับโลกได้เลย body เขาให้เนี่ยเออมันแบบบางเรื่องเองมันไม่มีความสมจริงอะ มาผอมกระรองหรือว่ากล้ามในลักษณะที่มันไม่ใช่กล้ามของนักมวยอ่ะเพราะกล้ามของนักกีฬาแต่ละประเภทไม่เหมือนกันนะนักวิ่งก็แบบหนึ่งนักมวยก็แบบหนึ่งนักฟุตบอลก็แบบหนึ่งมันไม่แบบเหมือนกันหมดสรีระของนักกีฬานะอันนี้สรีระเขาให้มาโอเคผ่านอืม เรื่องอ่ะสนุกแน่นอน
ควรจะดูสรีระละสิถึงได้ผ่าน
<laughs>
มันก็ต้องดูให้ละเอียดไหมแม่เวลาดูอ่ะเออ
อ่าเราไม่ได้อะไรเราดูเพื่อที่เราจะได้เอามาพูดได้ถูกต้อง
นี่คือความตั้งใจในการเก็บรายละเอียดนะ อืม
เออ
ถูก
ถูกต้อง
ใช่
แม่ทำไมแม่มากล่าวหาหนูอย่างนั้นล่ะแม่
<laughs>
<laughs>
<laughs> ดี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 ต้องขอขอบคุณออฟแล้วก็พี่ปอนที่แนะนำเรื่องนี้มา react กันวันนี้เออสนุกดี
ไม่วันนี้พอดี trailer ออกวันนี้พอดีไงเออ
รอดูรอดูครับ
อืม
แล้วก็เราก็เห็นไอ้ตัวนี้ตอนทำ pilot ตั้งแต่ตอน part หนึ่งของ GMM ใช่ไหมของปี 2024 เนี่ย มันสนุกแต่เป็นคู่เคมีใหม่แล้วไงด้วยกับทั้งสองก็ย้ายค่ายกันมาแล้วมาอยู่เจมด้วยกันแล้วแบบ
อืม
ทั้งอินและเกรซก็ไม่เคยเล่นแบบนี้แน่นอนแล้วพอ พอมาเห็น trailer จริงเฮ้ย มันมีเคมีว่ะมันมีเคมีจริงๆแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เพราะตอน pilot ยังคิดว่า มันจะไปด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะเราก็ยังไม่เคยเห็นเขาเล่นแบบนี้ทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่พอมาลง trailer จริงแล้วแล้วก็เดี๋ยวส่วนซีรีส์จะ on air ภายในเดือนหน้าแล้วเงี้ย แล้วก็ยิ่งตัว trailer มาแบบมี groove เหมือนที่พี่เจพี่ปอนบอกอ่ะมันมี groove ทั้งดนตรี groove ทั้งการตัดต่อที่แบบมันเป็นจังหวะที่แบบเหมือนเร้าอารมณ์อ่ะ
อืม
มันทำให้เรายิ่งคำอยากดูขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็คู่นี้เคมีแบบ มหาศาลมากอ่ะเอาจริง
ใช่ อืม
มหาศาลจริงๆต้องยอมรับแล้วก็แต่เมื่อกี้คือโทษด้วยความที่มันตัดต่อค่อนข้างไวเนาะดูไม่ทันเหมือนกัน <laughs> แต่ก็จะเห็นเคมีของคู่หลักแน่นอนแล้วก็เนื้อเรื่องที่บอกที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเป็น
อืม
friend with benefit เป็นสังคมยุคปัจจุบันเนาะ คือสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องมีปมอะไรบางอย่างอาจจะแบบ คนนึงรักคนนึงยังไม่ได้รักอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องมีบ้างแต่ตอนนี้ก็คือถ้า trailer มาขนาดนี้ก็คือคงต้องดูแหละ4 พฤษภาก็ต้องเปิดเลยอ่ะดูสดด้วย เพิ่มเรตติ้งนิดนึง
ไม่แต่ผมรู้สึกว่าการตัดต่อเขาอะมันเร็วก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบเร็วพรืดไงมันตื้อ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 วืดตื้อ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 ฟืดอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่ใช่
ใช่มันมี rhythm
จังหวะฟืดอะมันก็บอกเรื่อง เส้นหลักไอตอนตื้อตื้อตื้อ
อืม
อืม
มันเป็นเส้นรองมาใช่ไหมเพราะเราก็จะเห็นแบบว่ามีฉากต่อยที่แบบฟันยางกระเด็นเราคิดว่าเป็นแชมป์โลกมันง่ายเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยอะ
ใช่ครับ อืม
แล้วก็มีภาพผ่าตัดที่มันฟึบฟับฟึบฟับฟับเข้ามาซึ่งเราก็ทำให้เห็นเรื่องรองว่าแบบนอกจากเรื่องของความรักแล้วว่าทั้งคู่เขาก็มีโก มีจุดมุ่งหมายในชีวิตของตัวเขาเองที่เขาก็มีเป้าของเขาที่มันจะต้องเดินไปด้วยกันอะไรเงี้ยบอกว่าเฮ้ย
อือฮึ
มัน work มากกับ3 นาทีที่บอกเรามากพอว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเราอยากดูต่ออืม
คนออฟป๊อปตอนที่เราไปดูด็อกเตอร์มันมีอย่างนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดมันมีปมเรื่องผู้หญิงด้วยปะ
เหมือนจะมี
กับนักมวยอ่ะ
เหมือนจะมีนะ
ใช่ไหม หรือว่าตอนนั้นมันเป็น pilot แล้วเขาก็เลยแบบพอมาทำเป็นปุ๊บเขาก็เลยตัดไปหรือเปล่าเพราะอันเนี้ยในเนี้ยมันไม่
อืม
แล้วคู่รองอ่ะมันก็เหมือนจะมีเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อย
เท่าไหร่เนาะแต่ว่าคู่หลักมันเหมือนแบบ
หรือสุดท้ายป๊อตจะเป็นคู่เด็ก
มันอันนี้ไม่แน่แต่คือแต่คือเท่าที่พี่จำได้อะจริงๆมันจะมีปัญหาของ
<laughs> มันมีคอนฟ lict ผู้หญิงด้วยนิดนึง
มันจะมีปันมี conflict ผู้หญิงที่มันเป็นแบบเป็นแฟนของยักษ์
ของยักษ์อยู่แล้ว
ถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะเออ
อ่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาแบบถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเซตบนถนนนะ
อืมอืม
แล้วก็มีเรื่องอย่างเงี้ยคือแบบเดินมาพร้อมกันกับหมอแล้วก็แบบแล้วแฟนผู้หญิงก็มาเจอพอดีอะไร something อ่ะเออถ้า เยอะไปหมด
ต้อง
<laughs>
เยอะไปหมด
รอไปดูต้องรอไปดูว่าอะไรอะไรเขาเก็บไป
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
บ้างเออ
แต่ก็ไม่รู้จริงๆว่ามันจะมาได้แค่ไหนแบบไหนยังไงแต่ว่าใครที่เป็นมิตรรักแฟนเพลงของ In Great Great In ใดๆต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งของแฟนนิยาย
ตกลงเขาเป็นอินเกรดหรือเกรดอินน่ะ
เขาเป็น Great In Great
โอ้โห
อืม
เหมื อนเตนิวเตไง
อ่ะ
เหมือนเตนิวเตเออเออเออ
เออ นี่ไงพูดไม่ได้ผิดแต่เมื่อกี้ sandwich benefit
แรงมาก
อื ม
Friend with benefit คือเอาเข้าจริงแล้วเรื่องแบบเนี้ยมันพี่ว่าเอาเดี๋ยวนี้นะเอาตอนนี้นะคือเขาก็นั่นมันเป็นแบบโดยนิยายอะเนาะมันก็จะใช้แบบชื่อของพระเอกก่อนนายเอกอะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
อืม
ว่าพอหลังจากเนี้ยมันจะมีเป็นความเป็นบาง สักส่วนใหญ่มันไม่หมายความว่าทุกเรื่องนะอย่างอาทิตย์ก้องภพก็เป็นอาทิตย์ก่อนเห็นไหมเป็นอาทิตย์ก่อนแล้วเขาเป็นก้อง
อืม
อืม
ภพเนี่ยไหม มันก็ไม่ได้เป็นทุกเรื่องอ่ะมันก็ไม่ได้เสมอไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องดูอะไรบริบทอะไรต่างๆนานาด้วยแล้วแต่แล้วก็รวมถึงที่ว่าตอนนี้มันมีความลื่นไหลเพราะฉะนั้นน่ะมันอาจจะแบบว่ามันไม่รู้แหละอาจจะเป็นใครชื่อใครก่อนชื่อใครหลังชื่ออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องสนุกกลายมาเป็นเรื่องสนุกแล้วที่ให้เราได้พูดให้เราได้เล่นให้เราได้ลุ้นกันนะพี่ว่าแต่ว่าอย่าลืมนะครับ
อ่า งั้นก็เป็น Great in Great ไปก่อนแล้วกันนะเป็น Great in Great
ใช่ใช่ใช่เออเป็นเกรดอินกันไปก่อนแล้วกันครับแต่ว่าถ้าใครจะมาเถียงว่าเป็นอินเกรดก็มาว่ามานะจ๊ะเพราะว่าฉันจะให้เธอนั่นแหละมาแนะนำตัวละครให้พวกเราฟังรวมถึงมาบอกกล่าวให้เราด้วยว่าเอ้ยใครเป็นแฟนอินใครเป็นแฟนเกรดมาแนะนำเราด้วยนะจ๊ะรวมถึงใครเป็นแฟนนิยาย
ด้อมน้องๆชื่ออะไรบ้างเพราะเราไม่รู้เลย
อะไรอย่างเงี้ยมาบอกด้วยแต่ว่าอย่าเพิ่ง spoil นะอย่าเพิ่ง spoil นะพูดเลยว่าเราน่าจะดูแหละแต่ว่าจะได้ทำแค่ไหนแบบไหนยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วโอ้โหพวกเรา
อืม
ขออภัยจริงๆ คือนู่นนั่นนี่นู่นนั่นนี่ก็ยังไม่ได้ เอาเป็นว่าติดตามแล้วกันครับทำไม่ทำแค่ไหนยังไงฝากติดตามด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับที่แบบว่าต่อให้ทำหรือไม่ทำก็ยังให้การสนับสนุนพวกเรามานะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีโดยตรงนะครับการกด Subscribe และหัวใจแชร์นะครับการกดกระดิ่งรู้ก่อนต่างๆนานาหรือแม้กระทั่งการพูดชื่อพวกเราในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นี่ก็ต้องขอบคุณมากๆจริงๆนะครับแล้ว
ไปสะกิดเพื่อนเพื่อนเธอเธอมาดูช่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอก
เราเจอมาดูช่องนี้กัน
อันนี้ขอบ
โอ้แล้วใครก็ตามแต่ดูมานานแล้วยังไม่สับตะไคร้ให้พวกเราก็ขอสักสามสี่ต้นนะเออ
ฝากด้วย
อืม
นะครับทุกคนจ๋าแล้วก็ใครที่รู้แล้วว่าโอ๊ยตายแล้วคลิปนี้ฉันยังไม่ได้กลับมาบ้านนี้จริงๆด้วยก็แวะกลับมาได้นะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่ะเอาละครับวันนี้พวกเรา4คนคงต้องลากันแล้วนะครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรเอ๊ะมีสั้นๆอย่างนี้มาอีกหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าจะยาวไปติดตามกันนะครับแต่วันนี้พวกเรา4คนลาแล้วครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
บาย